สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้อยู่กับผมกันนายเนม GN Gamer อีกแล้วนะครับ อยู่กับเกม Survival กันต่อเนาะมารอบที่แล้วเราทำอะไรถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้เราจะใช่ฮะนอนฮะเจอกันกดผิดฮะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินสำรวจแมปกันนะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวนะพี่ต้องการจะเก็บก้อนหินตรงนี้แต่เก็บไม่ได้ช่างมันเถอะ อ่ะเดี๋ยวแวะไปดู workbench แป๊บหนึ่งว่ามันทำอะไรได้ ดูซิว่านายครับอะไรได้ ดูเหมือนจะครับอะไรไม่ได้นะฮะโอเคงั้นก็ช่างมันก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเอานี่ให้น้องลิงของเราก่อนจากรอบที่แล้วเราได้กันมาโอ้ อันนี้เต็มฮะแป๊บหนึ่ง <coughs> ขออนุญาตเก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกด M แป๊บหนึ่งอ่ะข้างบนฮะซ้ายมือเราจะมาลองไล่เปิดแผนที่เง่าๆกันฮะดูซิว่าเกมนี้จะมีอะไรให้เราเล่นอีกไหมเจ๊เวอร์ชัน demo นะคะวะนะครับ เราจะต้องพี่จำได้ความเดิมตอนที่ล้อตอนที่แล้วนะฮะนี่ฮาเป็นไงรอยยิ้ม <laughs> มาเดี๋ยวเราขอไปทำเขาเรียกว่าอะไรอะ Monkey Mill เหมือนจะมีกล่องที่ต้องการ Monkey Mill หรือเปล่าข้างบนไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ มึงว่างเลยฮะ โอเค let's go baby เดินไปก่อนฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเรื่องของกินเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้โหตอนนี้เจ๊กูถลุงทุกอย่างแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราจะเก็บของให้เจ๊ก เก็บกันไปเรื่อยๆลองตรงขึ้นไปก่อนเผื่อจะมีอะไรครึ่งเช้าแล้วฮะ ทำเวลาหน่อยอ้าววิ่งติดต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่ต้นไม้หิน เมา มา ไปกันเลย ดูซิเดี๋ยวเก็บเบอร์รี่ไว้ก่อนนะฮะเผื่อว่าข้างบนจะมีอะไรนะครับ เราจะได้ไปกินกันอาจจะวิ่งอาจจะวิ่งอันนี้กดไม่ได้ละ ไป ต้นไม้ก็วิ่งติดอะไรก็ติดไปซะหมดนะฮะ สุดยอดจริงมาลองวิ่งขึ้นไปข้างบนดู ว่าจะมีอะไรนะครับเฮ้ยอะไร อ๋อกระต่ายกระต่ายให้กระต่าย มาเรามาลองเสียงเสียง <laughs> พันอีกแก มาลองเฉียงซ้ายกันดู เกะกะจังเลยตัดแม่มเลยโอ้ โหสุดยอด แล้วอันนี้มันกดค้างได้ไหม เฮ้ยกดค้างได้นี่หว่า เพิ่งรู้ฮะอุ้ย แตกหมดเลย ทีหลังเวลาจะตีมอนตีอะไรนี่ก็ต้องแบบ กดค้างเอาก็ได้นะฮะ มาไปลุยกันต่อดูซิว่าจะมีอะไรเจอ แล้วมันเดินติดเจี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยป่ะวิ่งไปฮะ อ่ะเดินตรงนี้ก็ติดอีกแกตรงนี้ก็ติดอีกแก กูแล้วขี้เกียจตัดมึงเข้าใจไหมฮะEnergy หมด yeah อู้ ว้าวว้า what คืออะไรเอ่ยโอ้ what the fuck was that นั่นมันเนื้ออะไร ไม่รู้ฮะ ไม่รู้เลยทั้งนั้นเรามาสำรวจเดี๋ยวมาใหม่นะเหมือนจะ drop กล่องเหมือนเดิมเมื่อไหร่อุ้ยอะไรอะ What the fuck is balloon อู้อะไรกันเนี่ย ไอตัวนี้ตัวขายกุญแจอย่างนั้นเหรอ หรือเปล่าวะหรือว่าเป็นตัวย้ายเกาะเหมือนจะเป็นตัวย้ายเกาะได้นะฮะอ่ะเรามาลองดู shop กันบ้างว่ามีอะไรให้เราซื้อกันบ้างนะครับ นายมีอันนี้อย่างนั้นเหรอ อ๋อต้องใช้เชือก3อันอ่ะเราลอง craft เชือก3อันดูซิว่าจะได้อะไรกด 4 craft เชือก1อัน2อันแล้วก็อันที่3จะพันอีก มา3อันใช่ไหมแล้วทำยังไง อ่ะ3อัน แล้วใส่ไงฮะ นี่ไงฮะเชือก อ่ะอ๋อกด spacebar ไหม กด spacebar คลิกขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ๋อคลิกซ้ายโอเค มาใส่ไปแล้วไหนดูซิว่ามีอะไรกันบ้างปลดล็อกมาแล้วฮะ อ๋อนี่มี key หน้าตางั่งๆอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วนี่คืออะไร อันนี้คืออะไร โอ้ สามารถขายได้เยียงงั้นน่ะเหรอไม่เอาฮะอันนี้พวกนี้ไม่เอา อันนี้อะไรบ้าง key เหรอเราต้องใช้ key อะไรวะ อันนี้คือ Bat Monkey มันต้องไปดูกล่องที่บ้านอะไม่แน่ใจเหมือนกันฮะแล้วมันจะอยู่ตลอดไหมเดี๋ยวขอเดินไปที่อื่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับไปดูกล่องที่บ้านว่ามันจะต้องใช้ key อะไร อูลาอูลามาอีกแล้ว มันมีไอ้พวกนี้เต็มไปหมดเลยหรือไงวะหินเอาไป เอาหินไม่พออีก เออเลอเลอเลอ yeah what the fuck was that เอาอยากบวกเหรอสมดะมาสิโอ้พี่หลบได้หลบได้ก็เฮียแล้วมาฟันใหม่ฮุโจเอากดเฮียอะไรหลบวะเอากด shift ไปกด spacebar ตั้งนาน มาน้องมา จะขว้างอย่างนั้นเหรอกูก็ไม่ต่อสู้มันบ้างวะ too easy วะเฮ้ยฟันมันดีเอา stamina หมดฮะเดี๋ยวขอหลบก่อน เอามา ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงเหรอไม่ถึงเหรอแล้วเราก็หลบมันไอ้เชี่ยหลบยังไงให้พ้นวะช่างมันเถอะตีมันก่อนตอนนี้จะตายแล้วฮะเดี๋ยวขอกิน buff เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งนี่โคตรขี้โกงมาเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยจ่อโอ้เอาตีขึ้นไปตีขึ้นไป ตาย too easy มึงนั่นแหละ too easy yeah ได้มะพร้าวมาด้วย เมื่อกี้จะทำอะไรนะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเอาหินก่อน กดค้างลงกดค้างอู้ชวิงปิ้ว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 โอเค ได้หินมา เก็บหินกันไปแล้วเดี๋ยวคราฟไอ้นั่นไปให้ไอ้อูลาอูลาตรงนั้นก่อนนะฮะตรงนี้เป็นแม่น้ำอะไร แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม อ่ะกดค้างอีกสักที อ๋อมันกดค้างได้นะฮะแม่งสุดยอดมากวู้ฮู้ easy easy to หา item ดูซิมีอะไรตรงนี้ มีน้ำมีปลาโอ้ I have a Naruto วิ่งบนผิวน้ำสุดยอดมากน้ำตื้นไอ้สัตว์ โอเค ตรงนี้เหมือนจะไม่มีอันใดแล้วนะฮะโอ้ โอ้ เศษซากกระดูก มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรขอวิ่งเล่นตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะอ๋ออันนี้เป็นทางเชื่อมที่เรา อ๋อมันเชื่อมมาข้างล่างของไอ้ตรงที่เราเดินมาละ อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน ดูซิว่าจะได้อะไร เอาของไปส่งไอ้อูล่าอูล่าข้างบนก่อนนะฮะ อูล่าอูล่าเอาไม่ทักกูเหรอ ต้องใช้หินนี่2อันใช่ไหมเอาไป1อัน ปั๊บ2อันเอานี่ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อน โอ้ล่ะล่ะล่ะรอแป๊บนึงสัตว์ spacebar เอาไปแล้วเราจะได้กล่องใช่ไหม Give me a shit เอาไฟลุกเป็นด้วงแล้วเนี่ยอ๋อตรงนู้นอีกอันหนึ่งใช่ไหม ต้องการหินเหมือนกันหรือเปล่า หินเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะลูกพี่ เดี๋ยวคราฟให้นะครับ มา เอาไปเลยสุลาสุลาโอ้ my chest is coming จะได้รู้เลยว่ามันคือกล่องอะไรอันนี้คือกล่องอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ามันต้องเอากุญแจอะไรเปิดนะฮะนั่นแหละคือปัญหาไม่รู้ว่าไม่เอาง่ายๆก็คือไม่รู้ว่ากล่องมันชื่ออะไรนั่นแหละอ้าวข้ามแล้วเหรอ เฮ้ยมันเป็นพระจันทร์สีแดงว่ะมันคืออะไรวะ ตรงขวามือฮะ เดี๋ยวแต่พี่อยากพี่ อันนั้นไฟเหรอวะเดินไปดู โอ้ what the fuck was that มีแคมป์ไฟตรงนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้มาสิวะมาสิวะกู GN Gamer ด้วยเฮ้ยช่อหลบได้ ฟันหนึ่งทีหลบกันก่อนมันเตือนมาแล้วฟันหนึ่งทีสุดยอดมากกู GN Gamer ด้วย <laughs> แล้วทำไมต้อง GN Gamer เฮ้ยมีซากรถด้วยว่ะเกมนี้จะต้องมีรถด้วยเหรออ่ะ เขาบอกว่าสิโพดพีดพอดพออ่านไม่ออกฮะช่างมันเถอะ <laughs> เราเล่นกันแบบสไตล์ GN Gamer เง่าๆฮะ โอ้มีหนังสือไดอารี่ซะด้วยเรา have diary ไปก่อนแล้วก็เอาเชือกมานะครับ ตรงนี้มีเศษคนตายมีเหมือนจะเป็น dungeon ให้ลงว่ะเฮ้ยแล้วมันจะได้กล่องนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นเอาทำแคมป์ไฟได้ด้วยแวะทำอาหารกันเลยทีนี้ <laughs> แวะทำอาหารกันเลยทีนี้ เอามาเดี๋ยวขออนุญาตทำอาหารสักแป๊บหนึ่งเฮ้ย มาสิวะคิดจะร้อยพี่อย่างนั้นเหรอน้องพี่นี่เซียนมากบอกเลย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง คลิกเมาส์อ๋อต้องใช้ไอ้นี่ตึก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 มันต้องพันในทุกครั้งเลยหรือไงวะ กูแล้วขี้เกียจพากมันจริงๆตอนมันพันเนี่ยแล้วก็พันนานซะด้วยนะเสียเวลาคลิปชิบหายเอาพัน เย่ <laughs> เร่งมือนะฮะอ่ะพันไป เดี๋ยวขอเตรียมอาหารให้พร้อมก่อนนะครับ เผื่อว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ สุดเวนเจอร์ เราจะได้ มีอาหาร เตรียมพร้อมที่จะ buff เลือดของเรา กูเป็นอะไรเหมือนจะดีดนะตั้งแต่กลับมาแคสเกมนี้ช่วงนี้ก็กาวขึ้นเยอะนะมาใส่เข้าไปเราจะทำอาหารให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็มันจะซูมทำไมซูมเข้าไปซูมเข้าไปเพราะว่าเรานิ่งใช่ไหมมันจะซูมเข้าไปหาตัวละครซูมเข้าไปเรื่อยๆฮะสังเกตไหมว่ามันซูมเข้า อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะอ่ะแล้วพอกดเดินอ๋อโอเค แล้วพอกดเดินมันก็จะ เหมือนเดิมกด F cancel ชิ่งเหนียววัตถุเทพของกูเอาละตรงนี้มีอะไรอู้มี black bar ขึ้นมาด้วยคืออะไร เข้าไปแล้ว โอ้ look at this the fuck was that ไปทางขวาก่อนเลยไหนดูซิว่าจะมีอะไรในนี้ เดินตรงไปแล้วก็เดินตรงโอ้ spacebar ทำอะไรได้โอ้ทำอาหารในนี้ได้โอ้ gosh โอ้แล้วกูจะทำแคมป์ไฟข้างบนทำไม โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันไม่ใช่ทางตันทางขวามีทางไป เดินขึ้น What มันหนีไปเนี่ยไปนะ ฮะข้าศึกโอ้ข้าหลบได้โอ้กูนี่สุดยอดมากโอ้มันมีเยอะมากเลยเอาละตอนนี้เราเหมือนจะได้ตายกันแล้วครับท่านผู้ชม ฆ่ามันฆ่ามันอุ้ยมันอึดมากเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะ กูนึกแล้วว่าต้องมีพวกมึงอ๋อเดี๋ยวยัง ไม่ชินกับระบบ combat ใจเย็นๆเอาละเอาทีละตัวเอาทีละตัวนะเอาทีละตัว มาสิวะมาสิวะ กูเจียเกมเมอร์นะเว้ยเอาละเจียเกมเมอร์เริ่มจะตายแล้วฮะ อุ้ย buff เลือด buff เลือด buff เลือดเดี๋ยวไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะถอยก่อนต้องถอยก่อนฮะโลนโลนหนีโอ้ faster โอ้โอ้มันตามมาอุ้ยตัวเดียวอย่างนี้ตัวเดียวอย่างนี้สู้ฮะมาฮะมาสิลูกมา จะฟันเหรอฮะตัวเดียวอุ้ยโอ้โหมันฟันอุ้ยมันฟันไวมากเดี๋ยวก่อน กินเลือดอู้อู้ อู้ carefully โอ้ easy ใจเย็นหลอกมันฟันแล้วเราก็ฟันมันคืนเอาอาวุธกูไม่มีนี่หว่ากูถืออะไรเนี่ย สู้มันสู้มันสิวะ กูคลิกซ้ายตั้งนานนึกว่าทำไมมันฟันไม่ได้ <laughs> ไม่มีอาวุธ เมา เอามาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอาวุธก่อนครับ <laughs> ไม่มีอาวุธนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เดี๋ยวขอไปเตรียมอาวุธก่อนนะอาวุธคือของกินก่อนโอ้โหไม่ไหวว่ะไอ้เชี่ยมันโหดมาก ไอ้เจ๊ก level up what the fuck มึงจะมา level up อะไรตอนนี้ จะเช้าแล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตไป หาอาวุธก่อนโอ๊ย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 ยังไงวะยังไง เอาเหรอค้างคาว มาเป็นอาหารให้กูซะดีๆตายซะบักด้วง ตายสิวะ นั่นมันเลือดไม่ใช่เลือดค้างคาวนี่หว่า เอาสิเอาสิเอาสิเออนั่นแหละ ก็แค่นั้นน่ะ เดี๋ยวขอเตรียมอาหารก่อนครับ <laughs> รู้สึกว่าการลงดันครั้งหนึ่งจะต้องมีอาหารแล้วก็เอากล่องกลับบ้านด้วย แต่อยากรู้ว่า มันชื่อกล่องว่าอะไรวะจะได้ซื้อกุญแจให้ถูก อยากได้กุญแจครับ อันนี้มันเหมือนเป็นกุญแจดันหรือเปล่าลองกดซื้อง่ายๆมาสักอันหนึ่งฮะเอากดไม่ได้ กดไม่ได้นะ เรามีตังค์อยู่90 บาททำอะไรได้ ทำอะไรได้โอ้ลองซื้อนี่สักอันสิจะเป็นยังไง spacebar อะไรไม่รู้อ่ะอ๋อเป็นปลดล็อกแผนที่อะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้คืออาหารอันนี้คืออะไร อะไรเช็ดสักอย่างอ่ะกดซื้อมาฮะเป็นกล่องอะไร multiplayer game เหรอ ก็คือ เหมือนเป็นกล่องที่ช่างมันเถอะ ขี้เกียจนั่งไป อ่ะปลดให้หมดฮะอ่ะตังค์หมดแล้วครับ เอ้านี่ไงกล่อง ไหนดูซิทำอะไรได้ เป็นกล่องแชร์อย่างนั้นเหรอโอ้กล่องมันใหญ่มากฮะเอาแบกได้ทีละกล่องด้วยเอาไงดีวะเอานี่กลับบ้านก่อนแล้วกัน มาเดินทางนี้ฮะแผนที่มันไม่ได้เปิดพอดีตรงนี้ พอไม่ได้เปิดแล้วก็ ใช่ฮะโอ้เราซิกแซกออกมาได้อยู่โอ้อะไรเนี่ย มีเหมือนจะมีคนเคยอยู่ตรงนี้แต่มันก็ไม่มีแล้วตอนนี้ข้างๆนั้นมีกำแพงด้วยขอแวะหน่อยอุ้ยเฮ้ยมีกล่องตรงนั้นด้วยฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกันเดี๋ยวขอเอาของไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะครับ ตรงไปเลี้ยวขวา จัดไป ซับคลาส นี่นารูโตะ confirm วิ่งบนน้ำเอาน้ำลึกแล้วว่ะ ไปทางไหนต่อดีไอ้กวางตัวนั้นมันจะขวิดกูไหมแล้วมันไม่ขวิดใช่ไหมกูขอเดินอ้อมสักนิดโอ้ตรงนั้นมีกวางอ้อมก็ได้วะ เอาว่าเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึงฮะ เอากล่องไปไว้ก่อน เอาฮะพอมาถึงพื้นที่ตรงนี้ก็รู้ว่าใกล้บ้านครับเพราะว่าเจ๊กมันถลุงดวกไปสักทุกอย่างนะฮะตอนนี้อุ้ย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 ใจเย็น stamina เป็นสิ่งสำคัญเอา stamina ไว้กลางจอได้ไหมทำไมรู้สึกว่ากูไม่ค่อยเห็นมันเลยวะ <laughs> ไอ้กล่องไว้ตรงนี้แล้วกันฮะนี่เป็นกล่องใหญ่ของเรา อันนี้ก็เป็นกล่องจิ๋วหลิว อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงฮะ อ่ะไหนดูซิเราเก็บอะไรได้บ้างเราเก็บหญ้าได้เราเก็บเชือกได้เราเก็บไอ้นี่ได้เราเก็บหินได้เราเก็บไม้ได้เรา ต้องการที่จะทำอาวุธใช่ไหมอาวุธ ไหนดูซิใช้ใบตองใช้เชือกใช้ไม้ เอาละต้นไม้โอ้ มึงถลุงอะไรขนาดนี้วะ สุดยอดมากฮะทำงานคุณภาพจริง เดี๋ยวขอกินไอ้นี่ก่อนมาต้นไม้ตัดต้นไม้เดินติดอะไรวะอ๋อ ชิงปิ้ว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 โอ้โหแค่ชุดเดียวเท่านั้นฮะแค่ชุดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเก็บใบตองไว้ก่อนเพราะว่ามันต้องใช้ อะไรนะค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ อ่ะเก็บไปมึงเอา อาวุธ เดี๋ยวนะ เอามันทำไมเหลือแค่ด้ามวะ อ๋อเนี่ยเอาอาวุธให้พี่ดีกว่านะฮะดูสภาพมึงไม่ได้ใช้เอ้ามันก็ใช้อยู่เหรอ มันจะคุ้มการฐานเราเหรอฮะ ทำไม เหมือนไอ้นี่มันลดไปอ่ะมันเป็นอาวุธที่มันเต็มไม่ใช่เหรอตอนที่พี่ให้มันรอบที่แล้ว อ่ะช่างมันนะ อู้ ไอเฮฟอาย่า เอาล่ะลองเดินขึ้นโอ้ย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 มัน control ยากอย่างนี้เดี๋ยวขอฝึก combat ก่อนอ่ะคลิกคลิก คลิกอ๋อมันจะมี cooldown อยู่นะฮะมันไม่ใช่ว่าคลิกแล้วมันจะไปเลยอ่ะเฮ้ย สุดยอดนี่เก่งมากเอานี่ไป ให้มึงถลุงต้นไม้แถวนี้ต่อ เป็นการใช้แรงงานลิงที่ดีเอาไปเลยฮะ โอ้โหนี่อาวุธเหลือแค่นี้เหรอเนี่ยตัวนี้มีอะไรเนี่ย ตัวนี้มีอะไรไหม อ๋อไม่มีฮะอ่ะงั้นเอาไปก่อนอู้เหี้ยอะไรไปเอาของไปสิ เอาล่ะตอนนี้เรามีอาวุธละ เดี๋ยวขอดูก่อนนะพี่ว่าเราต้องมีสัก2อันครับ2อัน เชือกอยู่ไหนละเชือก กลับเข้ามา เดี๋ยวครับอาวุธเผื่อไว้ในตัวสัก2อันฮะเพราะเราจะไปลงดันกัน เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีจังเลยนะจ๊ะ เก็บของกันก่อนฮะเก็บของกันก่อนไอ้พวกนี้เป็นทรัพยากรที่เอาไว้หา เดี๋ยวนะอันนี้ซ่อนไว้อันนี้ซ่อนไว้อันนี้ ต้องหาของกินครับตอนนี้ กินไปก่อนเลือดไม่เต็ม ไหนดูซิอ่ะขาดไม้ อ่ะมีข้างบนนะพอดีฮะขี้เกียจเปิดกล่องครับ <laughs> เอาตรงนี้ใช้ให้หมดเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอาหารเนี่ยมันคราฟยังไง อ่ะตอนนี้เรามีอาหารอยู่ราวๆแค่นี้เราจะทำผลไม้ได้ เราจะทำ ไอ้นี่ก็ได้ ปีกค้างคาวกับใบตองอ่ะแต่ใบตองมันเปลืองมากเลยนะรู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่ หายากอยู่สำหรับพี่นะป่ะช่างมันเถอะเราไปลุยกันเลยฮะดวกๆหาเก็บพวกเบอร์รี่อะไรระหว่างทางเอานี่ไงเห็นไหม Purple Berry อ่ะเก็บไปเดี๋ยวเราไปลองลงดันอีกรอบฮะเผื่อจะรอด เมื่อกี้เมาไปหน่อยฮะลงแบบเมาๆ อ่ะเก็บไม้เก็บอะไรกันไปอะไรของมึงเนี่ย คือต้องการอะไร อาวุธมันก็ลดนี่หว่าแสดงว่ามันใช้หรือมันตีกับตัวอะไรไม่เห็นมีซากตัวอะไรตายแถวนี้เลยฮะ ช่างมันเถอะเอาล่ะลองเก็บเกี่ยวกันไป ไป ลุยกันต่อ ด้วยพลังงานที่เลือดไม่เต็มว่าแล้วก็เติมให้เต็มซะหน่อย มันอยู่แถวๆตรงนี้พี่จำได้ นั่นมันจะต้องผ่านบอลลูนไปก่อน แล้วพอผ่านโอ้โอ้ใจเย็นกูเหนื่อยอย่ากดไว มีกล่องตรงนี้ฝากไว้ก่อนนะฮะ ไปกันเลยไปกันอีกรอบนะฮะไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำกูนี่สุดยอดนี่มีกล่องตรงนี้อีกกล่องหนึ่งเอาไปฝากไว้ที่บอลลูนก่อนเดี๋ยวจะลืมฮะ ไม่รู้จะเอาไปถมที่หรือเปล่ากล่องตรงนี้เยอะมากแต่ไม่รู้เปิดยังไง <laughs> อ่ะฝากไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็วิ่งไปเข้าสู่ การต่อสู้ของเราไปลุยกันเลย ด้วยพลังเบอร์รี่10 อันของกู เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรขอเดินไปซ้ายมือนี่โอ้โอ้ the fuck was that ต้องเดินเข้าไปดูมันมีอะไรที่น่าสนใจ เครื่องบินตกเอาละกูจะไปยังไงเดินติดที่อะไรนักหนาวะเนี่ย อ่ะ ทำความสะอาดหน่อยฮะ ไหนมีอะไรไหนดูซิวิมีกล่องด้วยในกล่องต้องมีของ confirm เปิดอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง spacebar กด F กด E สักอย่างฮะ ตรงนี้เป็นซากเหรอแล้วซากนี่มันจะเอาไปทำเป็นอะไรได้หรือเปล่าลองตีดิ ตีก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเก็บแบบเป็น metal เป็นเหล็กอะไรเงี้ยนึกออกไหม จะเอาไปทำนั่นทำนี่ตอนนี้เราก็ craft อะไรเพิ่มเติมไม่ได้นะฮะ อ่ะเรามาลองลงเหมืองกันก่อนไม่รู้ว่าเวอร์ชัน demo เกมนี้มันจะให้เล่นมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ มันก็ค่อนข้างที่จะได้เรียนรู้เกมมันเยอะเลยทีเดียวเชียวเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะจ๊ะโอ้ นี่คือน้ำที่ไหลผ่านใช่ไหมเราไปได้ไหมอ๋อไปไม่ได้ตรงนี้เป็นแม่น้ำไหลเชี่ยวอะไรเงี้ย แม่น้ำไหลเชี่ยวนะฮะ มา แวะขุดตรงนี้หน่อยเอาเบอร์รี่ฮะ เก็บมาสัก13อันฮะมาเราไปลุยกันเลย กูนี่เกรียนเกมเมอร์อยู่แล้ว ชิง เข้าไปแล้ว โอ้ เลี้ยวขวาไป ไหนดูซิจะมีตัวอะไรแถวนี้ไหมมา come on กูพร้อมแล้วตีเอาตีไม่โดนกูกด spacebar อีกแล้วมันต้องกด shift นี่หว่าเอาละตีมันไปตีมันไปโอ้ stamina หมดแป๊บหนึ่ง give me second โอ้กลับไปตีต่อดีนะมันเป็นตัวยิงไกลตัวยิงไกลตัวยิงไกลอย่างนั้นเหรอโอ้เจ็บเจ็บเบาๆคันๆขอฟันหน่อย สุดยอดมากกูเกรียนเกมเมอร์นะเว้ย อ๋อไอพวกนี้มันจะ drop ไอพวกไออะไรเสียงประตูเปิดอ๋อ มันจะเป็นแบบลงดันไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวขอวิ่งสำรวจรอบๆนี้ก่อน คือมันมืดมากนะตรงนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าท็อตแม่ง craft ยังไง หรือว่ามันต้องทำของให้ครบก่อนหรือเปล่าไม่รู้ถึงจะมาลงแต่ว่า พี่จะรอทำพี่เจียนเกมเมอร์โอ้โอ้โอ้มาสิวะมาสิวะมาอีกรอบสิมาสิวะขอสวนหน่อยขอสวนหน่อยขอสวนหน่อยอ๋อขอหลบสักแป๊บขอหลบสักแป๊บโอ้มันมาแล้วมาสิวะมาสิวะพี่เริ่มเป็นแล้ว combat เกมนี้พี่เริ่มเป็นแล้ว combat เกมนี้โอ้โหพี่เริ่มเป็นแล้วฮะต้องรอมัน cooldown สักพักหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งไม่กลัวฮะ แต่มาเยอะนี่เริ่มหวั่นๆนิดนึง ไม่รู้ว่าคนดูจะเห็นหรือเปล่าตอนนี้มันมืดมากฮะในนี้ แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าวิธี craft torch มัน craft ยังไงเหมือนกันอ่ะลองขุดหินในนี้สิดูซิว่าจะได้อะไร ต้องหมดพลังอ๋อแค่หินธรรมดาเง่าๆฮะไม่มีอะไรอ่ะลองไปทางขวามือต่อ ดูซิว่ามันจะได้กล่องอะไร มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โห ตี สองทีแล้วเก็บ stamina ไว้หลบนี่พี่เริ่มเป็นแล้ว combat เกมนี้ตีสองทีแล้วเก็บ stamina ไว้หลบ เอามันจะ เอ้ยสังเกตว่ามันกด L control เลยได้ไม่รู้ฮะเมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้แต่ไม่ทันจะกดสักทีฮะ อุ้ยมีคนโดนขังมีกล่อง อันนี้ลิงเหรอ ใช่ไหมแล้วทำยังไงช่วยอ๋อตีออกมา โอ้ฮัลโหล นายชื่ออะไร ไหนดูซิเรามีลิงกี่ตัวแล้วเอ้าตอนนี้มี4ตัวแล้วฮะ แคชชี่โอ้แคชชี่อย่างนั้นเหรอสวัสดีแคชชี่ นายน่ะทำอะไรได้บ้างเนี่ยเก็บเกี่ยวอ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถลิงกันก่อนมันสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วก็ trade ของได้ครับของได้บิวได้แล้วก็ combat อ๋อลิงมันก็ combat ได้นี่หว่า เอาล่ะฉันจะมอบอาวุธให้นายนะนายเอาไป เพราะมันใกล้พังแล้ว <laughs> โอเคอยากให้มันช่วยแบกกล่องจังเลยฮะตอนนี้กล่องเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ตรงนี้พูดได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อมันตีเอาเลย โอ้กูเพิ่งรู้ว่ากล่องตีเอาไอ้เหี้ย <laughs> ให้ได้เถอะวะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดฮะ เราก็เอาไปกองรวมไว้ที่บ้านตั้งนานอ่ะอันนี้เอาไป อันนี้เอาไปก่อนโอเคอันเก่าทิ้งไปเลยลูกโอ้ยของกากๆไม่ต้องเก็บไว้หรอกเดี๋ยวแบกไปที่บ้านดีกว่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะก็กลัวว่าทุบตรงนี้แล้วไอ้มันจะไม่มีพอเก็บมาสิ เดี๋ยวตีกล่องนี้ก่อนก็ได้อุ้ยอย่าไปกระทบกล่องนั้นฮะ เดี๋ยวเอาไปทุบที่บ้านดีกว่าเผื่อมันจะเป็นของเยอะเพราะตอนนี้ โอ้เราจะได้ไอ้นี่ใหม่ใช่ไหมดูซิว่าโอ้ของใหม่จริงด้วยนายไปของใหม่ได้ของใหม่ละเอาไป ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าของใหม่ทั้งหมดนะ ตรงนี้มีอะไรเหมือนจะเป็นของใหม่อ่ะทิ้งของเก่าก่อน ทิ้งยังไงโอเค เก็บของใหม่เก็บของกิน ก่อนจะได้ของกินก็ต้องทิ้งของพวกนี้ไปก่อน โอเค แล้วก็แบกกล่องกลับบ้านฮะเรียบร้อยฮะ ดันสุด easy กันน้องเนมสุดน่ารักนี่กูน่ารักไหม <laughs> ไปกันเลยกลับบ้านกันดีกว่า แบกกล่องกลับบ้านนะ ก็คงจะไม่มีของอะไรมากเอ้ยอะไรแอบอะไรอยู่ข้างบนวะ แอบเห็นอ๋อมันเป็นทางออกนะครับทางออกไม่มีอะไร ป่ะกลับบ้านแล้วกัน เดี๋ยวพี่ต้องเคลียร์ของอุ้ย เพราะว่ามันจะได้พวกอุปกรณ์พวกนี้ด้วยไงพี่ก็อยากจะเอ้ยโอ้โหอะไรยิงมาวะ ยังไงลิงจัดการมันมองมันทำเชี่ยอะไรล่ะตีมันสิกูอีกแล้วเหรอเนี่ยต้องกูอีกแล้วเหรอเนี่ยมันตายไปแล้วเอาล่ะมันมาอีกแล้วลิงไม่ช่วยอะไรเลยลิงไม่ช่วยอะไรเลยกูกด spacebar ทำไมเนี่ยมันต้องกด shift ถึงจะหลบได้ เอาล่ะ อุ้ยมันฟันเฉียวตูดไปนิดเดียวฮะ เอ้ามันชาร์จแล้วมันชาร์จตีสิวะสวนสิวะโอ้โหกูนี่สุดยอด สุดยอดมากเลย มาไอ้ลิงไร้ค่า ช่วยกูหน่อยก็ดี มันยืนเลือดลดอยู่ได้ให้ตายเถอะ เอาของทองกลับบ้านนะ อุ้ยเดี๋ยวก็ไอ้กล่องพวกนี้ทุบไปเลยก็ได้มั้งชุยปิ้วปิ้วปิ้ว เนี่ยมันได้ของพวกนี้ด้วยผมแอบเสียดายไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราจะพวกหญ้าพวกอะไรทิ้งไปก่อนแล้วกัน มันเป็น item ที่หาง่ายฮะอันนี้อะไร bone club นี่ทำอะไรได้ bone club ตีได้ไหม เอาไอ้ตีไปโดนกล่อง <laughs> กล่องแตกเฉยนะฮะ โอเคอะไรที่มันหาง่ายก็ทิ้งไปก่อนตอนนี้เราโอ้อยากลองยิงธนูอ่ะ ยิงไงวะคลิกขวา คลิกซ้ายยิงธนูยังไงฮะอ๋อต้องเอาไปเติมหรือเปล่าต้องเติมเลย ยิงมันไม่ใช่ม้วน <laughs> ยิงมันเหี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรได้อันนี้อุลาอุลาไปเรียบร้อยใช่ไหม searching ไม่มีอะไรช่างไร้ค่าจริงๆเข้าไปได้ไหมเข้าไปก็ไม่ได้โอ้ searching ได้ไม่มีอะไรกลับบ้านนะ easy อันนี้คืออุปกรณ์ใหม่ใช่ไหมอ่ะทิ้งกันเก่าไปใกล้พังแล้วเก็บมันใหม่ ไอเทม <laughs> เกลื่อนมากเอาไปทุบที่บ้านดีกว่าฮะ <laughs> ตรงนี้มันไอ้นี่ไปหน่อยเดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่ง อ่ะลอง search ดูซิว่ามีใครมีอะไรในตัวบ้างโอ้ไม่มีฮะสุดยอดมากอีแรงเขาหยิบ เดี๋ยวนี้อีแรงเขาเอาของทุกอย่างไปในตัวด้วยเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะไปกลับบ้านฮะ แล้วไปตีของเก็บของกันเถอะดูซิว่าจะได้อะไรโอ้ดีเจ๊กมึงใช่เจ๊กหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ แค่เวลาเพียงไม่นาน เราจะวิ่งไปกลับบ้านกัน แล้วดูซิว่าเรามันหรือว่ามันมีของให้ค้าเพียงเท่านี้ฮะในตัว demo ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเพียงเท่านี้เราก็ได้เรียนรู้เกมไปมากมายแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเก็บอะไร something ก่อนอันนี้ทำอาหารได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อะไรอีกเดี๋ยวขอแยกกล่องดีกว่ากล่องนี้เอาเก็บเป็นพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ย อ่ะมีอุปกรณ์ในนี้ เก็บชิปคลิกซ้ายเอาเข้ากูลากไปก็ได้ <laughs> เอามา ไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนตรงนี้มีอะไรมีธนูเดี๋ยวธนูไปเก็บอีกกล่องหนึ่งแล้วก็มีขวานใช่ไหมแล้วก็มีไอ้แท่งไม้โง่ๆอันนี้เราเอามาเก็บกล่องนี้อ่ะแยกประเภทของให้มันชัดเจนฮะจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรก็ว่ากันไป แต่ขวานเราใกล้จะพังแล้วใช่ไหมมึงไม่มีงานใช่ไหมเอานี่ไปเอานี่ไป เอาไป แล้วก็เอานี่มาให้พี่เอานี่มาให้พี่ อ่ะไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างฮะจากการ Open Chest ในครั้งนี้ที่เราสะสมมา คุณโจจุ้ง ฟาดไป อ่ะเปิดกล่องกันไปโอ้โหเพียบกันเลยทีเดียวครับเงินทองไหลมาเทมาฮะทั้งอุปกรณ์ที่แสนจะรกตัว <laughs> ไอ้เหี้ยมีอะไรเยอะมากอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน ตอนนี้อาวุธเยอะมากครับ อันนี้ก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวแยกดีกว่าว่าอาวุธอยู่ตรงนี้อ่ะ ท้ายสุดนี่คืออาวุธนะ อันนี้คือธนูนะ อันนี้แยกกันไป เอามีนี่อีกฮะ อ่ะเอาไว้คราฟของนะครับอันนี้ อ่ะไม้ครับไม้ตอนนี้ลิงนี่เต็มกันไปเกลื่อนกด Q กด F อ่ะ follow กูไว้นะฮูลาฮูลาฮูลาใช่ใช่ใช่ มึงนี่สุดยอดมากเอาอาวุธไปก่อนมีอาวุธไหมฮะ อ๋อมันมีอยู่แล้วนี่หว่าอ่ะเอาอาวุธไป มีอาวุธไหมอ๋อขวานไม่ต้องเอาฮะอันนี้หินเลย <laughs> ต้องเป็นตัวที่ช่วยเราตีหรือเปล่าเอามา ไม่เหลือกล่องอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะเก็บของเก็บของเก็บของอ่ะแล้วก็เอาไปเก็บในเหมืองเอ้ยในเหมืองในกล่อง เก็บเข้าไป อันนี้อุ้ยผิดกล่องครับผิดกล่องมีอะไรต้องเก็บอีกไหมไม้เอาไป1สล็อตเก็บได้99อันโอเค ที่มันจะฟูนะฮะ เดี๋ยวอาวุธนี่เอาไปเผื่อหน่อยไหม แล้วทำไมมันเก็บเป็นหลายอันได้วะคือยิงได้เหรอ ยิงยังไงวะ คลิกเมาส์ซ้ายคลิกเมาส์กลางช่างมันเถอะเอาเก็บไว้ก่อนแล้วฮะใช้ไม่เป็นก็เอาเก็บไว้ก่อน